คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเศรษฐีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด มันคือโชควาสนา ชะตาฟ้าลิขิต หรือพวกเขามีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่พวกเราไม่รู้ และถ้าพวกเราได้เรียนรู้จากพวกเขาล่ะ เราจะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างพวกเขาไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story ครับ หนังสือปิดประตูใส่หน้าความจน เป็นหนังสือที่จะบอกกฎทองแห่งความสำเร็จของชีวิตทั้งหมด 107 ข้อครับ เป็นกฎทองเพื่อความมั่งคั่งมั่นคงและมีความสุข เขียนโดยริชาร์ดเทมพลา เขาได้บอกเอาไว้ว่า ใครๆก็รวยได้ถ้าสมัครใจจะรวย และถ้าคุณสมัครใจจะรวย คุณก็แค่ทำตามกฎและคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้อย่างจริงจังและตั้งใจครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปปิดประตูใส่หน้าความจนด้วยกันเลย บทเรียนที่ 1 คิดแบบคนรวย ทุกคนครับ หนังสือเกี่ยวกับความร่ำรวยที่อ่านมาแล้ว บอกเหมือนกันทุกเล่มเลยว่า ความร่ำรวยเกิดจากความคิด ก่อนที่พวกเขาจะรวยนั้นต้องคิดก่อนว่าจะมั่งคั่งร่ำรวย ต้องตั้งใจก่อนว่าจะมั่งคั่งร่ำรวย เศรษฐีระดับโลกไม่ว่าจะเป็นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยเพราะได้รับมรดกครับ แต่พวกเขาสร้างความร่ำรวยขึ้นมาด้วยความคิดและความสามารถของพวกเขาเอง ผู้เขียนบอกว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยมันไม่ได้เกี่ยวกับชาติกำเนิดครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการอบรมเลี้ยงดู มันไม่ได้เกี่ยวกับโชควาสนาหรือชะตาฟ้าลิขิต แต่มันอยู่ที่ว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะรวยมากแค่ไหน เพราะคนทุกคนมีพลังอำนาจมากพอที่จะสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองได้ และถ้าพวกเราอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างเขา พวกเราต้องเปลี่ยนแปลงครับ อย่างแรกเลยที่พวกเราต้องทำก็คือเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแปลงความคิด และเปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเราเองครับ เราต้องฝังความเชื่อลงไปในสมองของเรา ฝังลงไปในความคิดของเรา และฝังมันลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา ว่าเงินไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เงินเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เงินจะทำให้เรามีเวลาทำทุกสิ่งได้เท่าที่เราต้องการ เราจะต้องมีเงินมากพอ เราจะต้องมั่งคั่งร่ำรวย และเราจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ครับ ปลูกฝังให้ตัวเราเองทุกวัน ทุกเวลา เมื่อไหร่ที่เราคิดแบบนี้จริงๆ สมอง ความคิด และร่างกายของเราจะกระตุ้นให้เกิดการกระทำและหาทางออกของมันเองครับ บางคนอาจจะเลิกเที่ยวเตะ เลิกใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และทุ่มเททำงานอย่างจริงจัง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้วครับทุกคน ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูนะครับ บทเรียนที่2 คุณต้องก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกคนครับ การก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย พวกเราต้องตั้งใจจริงที่จะใช้เวลาและความสามารถทั้งหมดที่เรามีลงมือทำทันที ย้ำอีกครั้งครับทุกคน พวกเราต้องตั้งใจจริงที่จะใช้เวลาและความสามารถทั้งหมดที่มีลงมือทำทันทีครับ เพื่อจะได้ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย พวกเราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า เรามีทรัพย์สินและมีหนี้สินเท่าไหร่ เรามีรายได้และมีค่าใช้จ่ายยังไง รายได้ของเราเข้ามากี่ช่องทาง และค่าใช้จ่ายของเรามากหรือน้อยกว่ารายได้ เมื่อสำรวจตัวเองเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือวางแผนครับ เราต้องวางแผนการเงินของเรา เป้าหมายของเราคือมั่งคั่งร่ำรวย และมีอิสรภาพทางการเงิน ทำอย่างไรก็ได้ให้มีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย อย่างน้อย 10% เพราะว่าเงินออมของเราต้องออมอย่างน้อย 10% ของรายได้ครับ วิธีการคือ ต้องหารายได้เพิ่ม และต้องลดค่าใช้จ่ายเพื่อไม่ให้เงินไหลออก หากเรามีหนี้สิน เราก็ต้องใช้หนี้ให้หมดเร็วที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการนี้คือ ต้องออมให้ได้ 10% ของรายได้ทุกเดือน เราต้องออมเงินก่อน แล้วค่อยเอาเงินที่เหลือไปทำอย่างอื่นครับ ทุกคนครับ เงินออมที่มากขึ้นเรื่อยๆในทุกเดือน เราจะนำมาลงทุน ในหนังสือแนะนำการลงทุนคือการซื้อบ้านให้เช่า ถ้ารายได้ค่าเช่ามากกว่าค่าผ่อนบ้าน ถือว่าการลงทุนนี้ได้กำไรครับ อีกอย่างหนึ่งคือการซื้อหุ้น การซื้อหุ้นจะทำให้เราได้เงินปันผล ยิ่งถือยาว ราคาหุ้นก็อาจจะเพิ่มได้ แต่พวกเราอย่าไปซื้อหุ้นที่ไม่รู้จักนะครับ ให้ซื้อหุ้นที่เรารู้จักดีเท่านั้น พวกเราเคยได้ยินเรื่องการลงทุนเดือนละ1เหรียญทุกเดือนไหมครับ ขนาดเขาไม่มีความรู้เรื่องการลงทุน เขาแค่ลงทุนไปเรื่อยๆ ไม่เคยถอน มีแต่ฝาก มีแต่ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ พอเวลาผ่านไป 40-50 ปี รวมเงินได้ทั้งหมด จากฝากเดือนละ 36 บาท รายได้เพิ่มขึ้นเป็น 288 ล้านบาททีเดียวครับ ขนาดเขาลงทุนแบบไม่มีความรู้ เขายังได้ผลตอบแทนขนาดนี้ แล้วถ้าพวกเราศึกษาเรียนรู้วิธีการลงทุนอย่างชาญฉลาด ยังไงความมั่งคั่งร่ำรวยก็ต้องเข้ามาอย่างแน่นอนครับ ทุกคนครับ ผู้เขียนบอกว่าการลงทุนทุกอย่างต้องคิดถึงผลลัพธ์ระยะยาว เพราะไม่มีใครรวยได้ในวันเดียว เราต้องอดทนและรออย่างไม่ลังเล เศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ส่วนมากต้องอาศัยเวลา 10 ปี 20 ปี หรือไม่ก็ 30 ปี เพราะฉะนั้นออมและลงทุนแบบห้ามถอนครับ ให้มันทบต้นไปเรื่อยๆครับทุกคน บทเรียนที่ 3 รวยแล้วรวยได้อีก ทุกคนรู้ไหมครับว่าเงินมีพลัง และพลังของเงินมันจะดึงดูดเงินเข้ามาหากันอย่างไม่ขาดสาย ขอเพียงเรามีเงินเพียงเล็กน้อย ขอเพียงเราไม่ใช้จ่ายมันออกไป เงินจะหลั่งไหลมาอย่างแน่นอนครับ อีกอย่างหนึ่งเราต้องไม่ประมาท เราต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เราต้องหารายได้ให้เพิ่มหลายช่องทาง เพื่อเพิ่มเงิน ยิ่งเงินมาก เราก็ยิ่งให้เงินทำงานได้มากขึ้นครับ หากพวกเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราจะมีวิธีให้เงินทำงานได้อย่างมากมาย อย่างวิธีง่ายๆครับ หากบัญชีเงินฝากของเรามีดอกเบี้ยต่ำ เราก็ต้องโยกไปไว้ในที่ที่มีดอกเบี้ยสูงกว่า อย่างอัตราดอกเบี้ย ผลตอบแทนหรือเงินปันผลจากหุ้น ถ้าเราศึกษาและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราก็จะสามารถย้ายการลงทุนไปในที่ที่ได้ผลตอบแทนดีกว่าครับ ทุกคนครับ ถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วพวกเราต้องตรวจสอบตลอดครับ เพื่อที่พวกเราจะได้ควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อนี้ในหนังสือย้ำมากเลย เพราะคนส่วนมากเวลามีเงินแล้วจะใช้จ่ายแบบไม่คิด เราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างค่าใช้จ่ายที่จำเป็นกับค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย พอหากใช้ไปแบบไม่คิดเงินจะหมดไปแบบไม่รู้ตัวครับ บทเรียนที่ 4 มั่งคั่งแบบยั่งยืน ทุกคนครับ เราได้เรียนรู้วิธีการต่างๆผ่านไปแล้ว หลังจากที่คุณทุ่มเททำงานหนักเพื่อหาเงิน เพื่อเก็บออม เพื่อลงทุนให้เงินทำงานออกดอกออกผลแล้ว การใช้จ่ายของคุณยังมีประสิทธิภาพด้วย ทำให้เงินไม่ไหลออก ตอนนี้คุณก็มั่งคั่งร่ำรวยแล้ว สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือการรักษาครับ รักษาความมั่งคั่งไว้ให้ยั่งยืนและก้าวไปสู่การเป็นอิสรภาพทางการเงิน การเป็นอิสรภาพทางการเงินคือการรู้จักพอเมื่อเรามีมากพอ เพื่อที่เราจะได้ให้เวลากับครอบครัว กับการท่องเที่ยว กับการทำอะไรที่เราอยากทำ และเพื่อการเริ่มต้นแบ่งปันครับ บทที่ 5 แบ่งปันความร่ำรวย ทุกคนครับ คนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เขาจะให้ความรู้และแบ่งปันให้กับคนที่ทุกข์ยากและเดือดร้อน คนร่ำรวยส่วนมากจะเป็นผู้ให้และแบ่งปันคนอื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือความรู้ บางคนก็ทำเป็นหนังสือออกมาแบบนี้ละครับ อย่างพ่อรวยสอนลูก หรือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน หรือจะเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เอง เขาก็ทดลองมาจนมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เขาถึงได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา หากคุณอยากอ่านหนังสือเล่มนี้แบบเต็มเล่ม เพื่อเรียนรู้กฎแห่งความสำเร็จแบบสมบูรณ์ คุณสามารถหาซื้อได้ที่ C1 Book ครับ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ปิดประตูใส่หน้าความจน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนำกลับไปใช้ได้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยครับ